สวัสดีครับผมนะครับสวัสดีเด้อพี่น้องเด้อนะครับมื้อนี้บ่าวตาสิพาพี่น้องนะครับมาเบิ่งรีวิวการใส่เครื่องไปพร้อมๆกันนะครับตัวนี้เป็น CASIO CTK รุ่น 5000 นะครับตัวนี้จัดส่งให้คุณพ่อวันดีนะครับคุณพ่อวันดี หรือว่ารุ่งตะวันมิวสิกนะครับตัวนี้จะจัดส่งไปจังหวัดสงขลานะครับจังหวัดสงขลาเด้อคุณพ่อเป็นคนอีสานบ้านเฮานะครับเป็นคนอุบลราชธานีนะครับไปเฮ็ดงานอยู่จังหวัดสงขลาคุณพ่อได้จัดสั่งซื้อคีย์บอร์ด CASIO CTK รุ่น 5000 นะครับกับบ่าวตานะครับ คุณพ่อบอกว่าโอ้ไปเห็นรีวิวนะครับบ่าวตาเล่นจังหวะรำวงลาวก็เลยนะครับระบุมาว่าให้บ่าวตาเฮ็ดจังหวะรำวงลาวกับ จังหวะสาละวันใส่มาให้นำแหน่เด้อนะครับอ่ะอันดับแรกเนาะคุณพ่อเนาะมาเบิ่งเครื่องไปพร้อมๆกันนะครับ บ่าวตาได้แปะภาษาไทยแล้วนะครับคุณพ่อเล่นเป็นแล้วสามารถลอกสติกเกอร์ออกได้เลยนะครับตัวนี้เราจะเขียนภาษาไทยแปะบนปุ่มกดให้คุณพ่อเนาะเอาอันดับแรกครับ ปุ่มนี้นะครับปุ่มนี้อยู่ข้างล่างนี่พอเด้อเขาเครื่องเสียงนะครับมันจะมีรู LR นะครับ2รูอันนี้อะแดปเตอร์หรือว่าหม้อแปลงรุ่นนี้สามารถเสียบ หม้อแปลงไฟบ้านได้หรือว่าจะเป็น ถ่านนะครับถ่าน6ก้อนตัวนี้เข้าหูฟังนะครับประมาณนี้ แล้วรูถัดมาตรงนี้นะครับรูถัดมาตรงนี้มันก็จะมีเข้า sustain นะครับตัวเหยียบ pedal นั่นเองนะครับ ปุ่มนี้คือปุ่มเปิดปิดเครื่องนะครับ ปุ่ม volume ระดับเสียงทั้งหมดนะครับควบคุมเสียงทั้งหมดเลยปุ่ม intro จังหวะ A จังหวะ B อันนี้จบจังหวะนะครับเปิดเล่นจังหวะอันนี้เบสนะครับ ปรับช้าเร็วนะครับปรับช้าเร็วของจังหวะนะครับจังหวะไทยนะครับเสียงที่1เสียงที่2เสียงที่3เสียงที่4ปุ่ม save ครับ octave กับ layer อยู่นำกันการผสมเสียงหรือว่าลด octave ให้มันต่ำสูงนะครับ ตัวนี้ sampling ตัวนี้ฟังก์ชันนี่ครับนี่การ์ดนะครับแผ่นการ์ดนะครับปุ่มตัวเลขนะครับปุ่มตัวเลขก็จะประกอบด้วยเลข1เลข2เลข3เลข4เลข5เลข6เลข7เลข8เลข9และก็เลข0และเครื่องหมายลบบวกนะครับ ปุ่มเสียงนะครับจังหวะเพลงนะครับ โดยรวมประมาณนี้นะครับคุณพ่ออันดับแรกนะครับบ่าวตาได้เสียบอะแดปเตอร์ไปแล้วครับมองคำว่าอะแดปเตอร์นะครับเสียบเข้าไปนะครับ หรือว่าหม้อแปลงนั่นเอง แล้วก็เปิดคำว่าปุ่มเปิดปิดนะครับ จิ้มไปที่หนึ่งครับปั๊บนะครับ หน้าจอสีฟ้าชัดเจนเปิด volume ครับ เปิด volume เช็คริมนะครับเช็คริมให้คุณพ่อเบิ่งก่อนนะครับว่าใส่งานได้บ่นะครับติดทุกริมบ่นะครับ เอาไหมนะครับ ติดทุกริมครับ pitch bend ใส่ได้นะครับ โดยรวมของสภาพเครื่องงามนะครับ งามเลยนะครับ body สีดำนะครับ เสียงนะครับ เข้ากดที่เสียง เสียงนะครับก็เสียงก็หมายถึงพวกนี้เองนะครับ ก็เป็นเสียง อันนี้บ่าวต้าเป็นการอัดสดๆให้คุณพ่อ คุณพ่อจะได้เห็นหน้าจอชัดเจนนะครับเราสามารถกดเครื่องหมายบวกนะครับ หรือพิมพ์เอาก็ได้ครับ100นะครับ อันนี้คือเสียง ส่วนจังหวะมากดที่จังหวะปั๊บแล้วก็เปิดเล่นจังหวะตัวนี้ครับ อันนี้คือจังหวะในตัวเครื่องเบสเขากดที่ปุ่มเบสครับ เอาลด volume นิดนึงนะครับ อันนี้คือจังหวะในเครื่องนะครับ เพลงกดที่เพลงปุ๊บแล้วเปิดฟังนะครับ อันนี้คือเพลงที่อยู่ในเครื่อง ประมาณนี้ อันนี้อธิบายเบื้องต้นให้คุณพ่อนะครับ บัดที่นี่จังหวะไทย จังหวะไทยบ่าวต้าเอามา save ใส่หม่องคำว่าจังหวะไทยหม่องนี้แล้วนะครับ คุณพ่อสามารถกดที่เขาจะเล่นจังหวะไทยเมื่อกี้เขากดเพลงอยู่ ให้เขาเอามือมานิ้วมากดคำว่าจังหวะไทยก่อนครับให้ไฟสีส้มมันขึ้นหม่องนี้นะครับ สีแดงหม่องนี้นะครับ แล้วคุณพ่อมากดเสียงที่หนึ่งเลยปุ๊บ เสียงที่หนึ่งมันก็จะเป็นจังหวะไทยเป็นโบเลโรจังหวะที่หนึ่งเลยนะครับ คุณพ่อสามารถเปิดเล่นจังหวะตัวนี้นะครับ ฟังนี่เป็นฟังเบสนะครับ พ่อสามารถจับเบสได้เลยครับ เบสขึ้นอัตโนมัติ ปุ่มเบสพ่อบ่ต้องไปแตะมาแล้วนะครับ โซโล่กลองครับ กดที่จังหวะไทยจังหวะ A คุณพ่อย้ายมาจังหวะ B ครับ โซโล่กลองจังหวะ B ก็ได้นะครับ อันนี้คือจบจังหวะนะครับ เปิดเล่น หรือว่าเขาจะเปิดเล่นจังหวะตัวนี้ก็ได้ครับ หรือว่าเขาจะหยุดหยุดหยุดเปิดหยุดหม่องนี้ก็ได้ครับ หรือจะเปิดเล่นหม่องนี้ก็ได้ครับจับคอร์ดเบสครับ สมมุติเขาเล่นจังหวะ B เขาสามารถโซโล่กลองจังหวะ B ได้ครับเขาย้ายมาจังหวะ A เขาโซโล่กลองจังหวะ A ครับ กดเทียหนึ่งครับ ประมาณนี้นะครับ นี่ปุ่มปรับช้าเร็วของจังหวะนะครับ ถ้าสามารถกดลงกดขึ้นมันก็จะเร็วนะครับ หรือว่าเขากดปุ่มหนึ่งปุ๊บแล้วเขาก็มาพิมพ์ 070 ก็ได้คือกันนะครับได้ความเร็วคือกันนะครับ เมื่อกี้เขากดเสียงที่หนึ่งก็คือเสียงตัวนี้ครับ เป็นเสียงออร์แกนนะครับที่บ่าวต้าเซตให้นะครับ เสียงที่สองนะครับคุณพ่อสามารถกดเสียงที่สองครับ เพื่อเปลี่ยนเสียงครับ เป็นเสียงแคนนะครับ กดเสียงที่สามเป็นเสียงกีตาร์นะครับ กดเสียงที่สี่เป็นเสียงซอนะครับ คุณพ่อสามารถจะเปลี่ยนจังหวะนะครับ คุณพ่อกดจังหวะไทยหนึ่งครั้งนะครับ มันจะพร้อมไปจังหวะที่สองนะครับ เพื่อยืนยันให้ไปจังหวะที่สองคุณพ่อกดเสียงที่หนึ่งครับ เป็น begin นะครับ จังโซโล่กลองนะครับ ตอนนี้เขาเล่นจังหวะ A อยู่ เขาย้ายมาจังหวะ B ได้ครับ เฮาเล่นจังหวะ B เฮาสามารถกดโซโล่กลองจังหวะ B ครับ ย้ายมาจังหวะ A ครับ นะครับ คุณพ่อสามารถกดโซโล่กลองได้เลยนะครับ ปุ่มนี้ intro นะครับ โซโล่กลอง กดที่คีย์บอร์ดฟังเสียงครับ เป็นเสียง YC คุณพ่อสามารถกดเสียงที่2ครับ พับเปลี่ยนเสียงได้เลยนะครับ4เสียงหมองนี้นะครับหรือว่ากดเสียงที่3นะครับ กดเสียงที่4ครับ นะครับ1จังหวะเซฟลงไว้หมองนี้ได้4เสียงนะครับคุณพ่อสามารถเปลี่ยนจังหวะใหม่โดยที่กดจังหวะไทย1ครั้งนะครับจังหวะไทย1ครั้งปั๊บแล้วกดเสียงที่1ครับ เป็นจังหวะหมอลำนะครับ คุณพ่อสามารถโซโล่กลองได้เลยครับ ตรง intro นะครับมองนี้ สามารถกดได้เลยนะครับ เราสามารถเล่นจังหวะ A ต่อได้เลยนะครับหรือว่าย้ายมาจังหวะ B ครับ โซโล่กลองจังหวะ B อันนี้คือจบ เปิดเล่นจังหวะตัวนี้ นะครับหยุดเปิดหยุดหรือว่าจะเปิดเล่นจังหวะกดที่ว่าจังหวะ A เลยก็ได้ครับ จับคอร์ดเบสครับ โซโล่กลองครับ เล่นที่คีย์บอร์ดเบิ้งนะครับ กดเสียงที่2ครับ กดเสียงที่3ครับ หยุดจังหวะครับเสียงที่4นะครับกดเสียงที่4เปิดจังหวะ A 2ครั้งกด2ครั้งนะครับจะเป็นลงศูนย์ครับ พอเล่นจังหวะ A ครับลงศูนย์ นะครับในจังหวะหมอลำนะครับคือจังหวะที่3นะครับจังหวะที่3เสียงที่4เอาไว้เล่นหมอลำลงเกินหมอลำนะครับ กดเสียงที่4นะครับเปิดจังหวะ A 2ครั้งนะครับมันจะเป็นลงเกินหมอลำ เขาเกินเสร็จปุ๊บเขาหยุดครับเขากดเสียงที่1ครับเปิดเล่นจังหวะ A เล่นหมอลำได้เลยครับ นะครับคุณพ่ออยากจะเปลี่ยนจังหวะไหมนะครับคุณพ่อกดที่จังหวะท้าย1ครั้งครับกดเสียงที่1ครับ เป็น3ชานะครับ3ชา ตอนนี้เขาเล่นจังหวะ A อยู่เขาสามารถย้ายมาจังหวะ B โซโล่กลองจังหวะ B กด1ครั้งครับ กด intro ฟังนะครับ คุณพ่อย้ายมาจังหวะ A ก็ได้นะครับ จะบ่มีเสียง snare ครับ เฮาเล่นจังไหนจังหวะไหนเฮากับโซโล่กลองจังหวะนั้นก็ได้นะครับเฮาเล่นจังหวะ A ครับจับคอร์ดเบสครับ โซโล่กลองจังหวะ A ย้ายมาจังหวะ B โซโล่กลองจังหวะ B ครับ ตอนนี้คือเสียงที่1เสียงที่2ครับ เสียงที่3เสียงที่4ครับ คุณพ่ออยากจะเปลี่ยนจังหวะไหมคุณพ่อกดจังหวะไทย1ครั้ง แล้วกดเสียงที่1ครับ เป็นจังหวะลำพูไทยนะครับ ก็เล่นได้2รูปแบบคือจังหวะ A กับจังหวะ B นะครับ ลองกดฟังที่คีย์บอร์ดนะครับเป็นเสียงออร์แกน กดเสียงที่2ครับ เป็นเสียงแคนนะครับกดเสียงที่3เป็นเสียงกีตาร์นะครับพิณนะครับกดเสียงที่4นะครับมาที่นี่คุณพ่ออยากจะเปลี่ยนจังหวะไหมคุณพ่อกดจังหวะไทย1ครั้งกดเสียงที่1ครับ เป็นจังหวะสารวันนะครับคุณพ่อบอกว่าบ่าวต้าเฮ็ดจังหวะสารวันให้คุณพ่อเนี่ยเด้อนะครับ เตี้ยลงสารวันเตี้ยลงครับกดเสียงที่1ฟังเสียง กดเสียงที่2ครับคุณพ่อ กดเสียงที่3กดเสียงที่4นะครับ เป็นจังหวะสารวันนะครับคุณพ่อจะเปลี่ยนจังหวะไหมคุณพ่อกดจังหวะไทย1ครั้งนะครับแล้วกดเสียงที่1ครับ เป็นจังหวะลำวงลาวครับ กดโซโล่กลองนะครับ จังหวะลำวงลาวก็จะมีจังหวะ A จังหวะ B ตอนนี้เขาเล่นจังหวะ B อยู่สามารถโซโล่กลองได้เลยครับ ย้ายมาจังหวะ A ครับ โซโล่กลองกด1ครั้งครับ เขาจะเล่นจังหวะไหนก็ได้นะครับ A หรือ B ก็ได้นะครับคุณพ่อย้ายมาจังหวะ B กดโซโล่กลองก็กดที่จังหวะ B ครับ ลงกดที่คีย์บอร์ดครับ เป็นเสียง YC เสียงที่2ครับ เสียงที่3นะครับเสียงที่4นะครับเฮาย้ายมาจังหวะ A คุณพ่อจะเปลี่ยนจังหวะใหม่นะครับคุณพ่อกดจังหวะไทย1ครั้งนะครับกดเสียงที่1ครับ เป็นกลองยาวมาที่นี่ ลองเล่นคีย์บอร์ดเบิ่งครับ กดเสียงที่2กดเสียงที่3กดเสียงที่4ครับ หยุดจังหวะครับประมาณนี้การใส่เครื่องนะครับ ย้ำนะครับคุณพ่ออยากจะเปลี่ยนจังหวะให้คุณพ่อกดจังหวะท้าย1ครั้งแล้วกดเสียงที่1จังหวะก็จะเปลี่ยนนะครับ เป็นโบลิโลเลยเห็นไหมครับถ้าคุณพ่อบ่อยากเปลี่ยนจังหวะคุณพ่อบ่ต้องไปแตะคำว่าจังหวะไทยนะครับ มันจะเดินหน้าไปเรื่อยๆจังหวะไทย1ครั้งเสียงที่1จังหวะไทย1ครั้งเสียงที่1มันจะเดินหน้าไปเรื่อยๆหรือว่า เฮาบ่อยากให้มันเดินหน้าเฮาสามารถข้ามจังหวะไทยได้นะครับสมมุติเฮาอยู่โบเลโรนะครับจังหวะที่1อยู่เฮาอยากจะเล่นจังหวะกลองยาวนะครับเฮาต้องจำได้ว่าจังหวะแต่ละจังหวะมันอยู่หมายเลขเท่าไหร่นะครับเช่นนะครับจังหวะที่1คือโบเลโรจังหวะที่2คือบิกินกลองยาวอยู่จังหวะที่8นะครับคุณพ่อกดจังหวะไทย กดเลข8นะครับมองปุ่มตัวเลขครับเลข8ปุ๊บแล้วกดเสียงที่1ครับเปิดเล่นจังหวะครับเป็นกลองยาว นะครับ คุณพ่ออยากเล่นจังหวะหมอลำคุณพ่อกดจังหวะไทย กดเลข3นะครับกดเสียงที่1ครับ นะครับบ่จำเป็นต้องกดจังหวะไทยและเสียงที่1นะครับสามารถกดข้ามจังหวะได้เลยบ่าวต้าจะกดจังหวะไทย กดเลข6นะครับกดเสียงที่1เป็นสารวันแหละมาที่นี่ กดจังหวะไทย กดเลข4กดเสียงที่1เป็นสามช่ากดจังหวะไทยกดเลข7กดเสียงที่1ครับ เป็นลำวงลาวนะครับสามารถกดข้ามจังหวะได้เลยนะครับอ่ะเดี๋ยวจะทวนให้คุณพ่อนะครับเดี๋ยวจะทวนคลิปนี้ทวน ก่อนจะปิดเครื่องคุณพ่อปิด ระดับเสียงหมุนทวนเข็มนาฬิกามานะครับ กดคำว่าปุ่มเปิดปิดทีหนึ่งแล้วก็ปล่อยครับปล่อยมือออกเลยนะครับบัดนี้บ่าวต้าสิทวนให้คุณพ่อนะครับ เปิดนะครับเปิดเครื่องจิ้มเที่ยนึงเบาๆแล้วก็ปล่อยมือครับ เปิด volume นะครับเอาดังตามใจมักครับจะแฮงจะเบาก็แล้วแต่เฮาเลยนะครับ เสร็จแล้วปุ๊บถ้าเฮากด เสียงที่1ปุ๊บ เปิดเล่นจังหวะ A จับคอร์ดเบสครับ จะเป็นโบลิโลทันทีนะครับ ถ้าเฮาจะกดเปลี่ยนจังหวะใหม่ให้เฮากดจังหวะไทย1ครั้ง กดเสียงที่1ครับ จังหวะเปลี่ยน จะเปลี่ยนจังหวะใหม่กดจังหวะไทย1ครั้งกดเสียงที่2ครับ จะเปลี่ยนจังหวะใหม่กดจังหวะไทย1ครั้ง กดเสียงที่1ครับ จะเปลี่ยนจังหวะใหม่กดจังหวะไทย1ครั้งกดเสียงที่1ครับ ขออนุญาตลด volume ลงนิดนึงนะครับ เราอยากจะข้ามจังหวะใหม่เราสามารถกดจังหวะไทย1ครั้ง กดเลข8นะครับกดเสียงที่1ครับ นะครับ บ่าวต้าอยากจะเล่นจังหวะที่ 7 กดจังหวะไทยหนึ่งครั้ง กดเลข 7 ครับ กดเสียงที่ 1 ครับ กดจังหวะไทย กดเลข 5 กดเสียงที่ 1 ครับ ลำพูไทยนะครับ กดจังหวะไทย กดเลข 6 กดเสียงที่ 1 ครับ เป็นสาละวันนะครับ สโลว์กลอง เล่นง่ายครับ รุ่นนี้เล่นง่ายนะครับ คุณพ่อบ่ต้องไปเฮ็ดอิหยังแล้วนะครับ บ่าวต้าเซตเสียง เซตจังหวะ เซตระบบให้คุณพ่อเรียบร้อยแล้วนะครับ แปะภาษาไทยให้เรียบร้อยแล้วนะครับ คุณพ่อเล่นคล่องเล่นเก่งแล้ว มันบ่งามสามารถลอกสติกเกอร์ออกได้เลยนะครับ คุณพ่อ หากคุณพ่อสงสัยให้โทรมานะครับ ให้โทรมาหาบ่าวต้าหรือว่าแอด ID ไลน์มาก็ได้เด้อคุณพ่อเด้อ ขอบคุณคุณพ่อวันดีนะครับ ที่ได้สั่งซื้อนะครับ เป็น CASIO CTK รุ่น 5000 นะครับ กับบ่าวต้าพ่อลูกสาม กว่าจะคุยกันได้ กว่าจะซื้อกันได้นะพ่อเนาะ หมดมื้อเลยมื้อนี้นะครับ ย้ำนะครับ คุณพ่อย้ำนะครับ หากบ่เข้าใจให้โทรมาได้ตลอดนะครับ โทรมาถาม โทรมาสอบถามว่ามันเป็นจังใด ใช้จังใด ถ้ามันงงนะครับ ก็โทรมาหรือวิดีโอคอลมาก็ได้นะครับ ทางไลน์นะครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้เนาะคุณพ่อเนาะ ปิดเครื่องครับ ปิดวอลลุ่มลงมานะครับ แล้วก็กดปุ่มเปิดปิดเครื่องครับ คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ครับ สวัสดีครับ